สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Mobile นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปจับสัตว์นะครับ ก็ยังไม่รู้จะจับตัวอะไรนะ แต่ก็เจอตัวอะไรก็จะจับก่อนเลย เพราะเรายังไม่มีสัตว์ ผมคิดว่าน่าจะจับสัตว์ เอามาฟาร์มของก่อนนะ แล้วก็สัตว์กินเนื้อสักตัวหนึ่ง สัตว์ฟาร์มของสักตัวหนึ่ง อืม อันนี้ไก่เหรอ โดโด้ หอกก็หมดเลย นี่ทิม ทิม สองทีตาย นี่เอาเนื้อมา พัง พังง่ายจังเว้ย โอเคครับไว้ ป้องกันตัว อืม มันอยู่แถวไหนนะ ไข่อะไรอะ อืม พาราโนดอน เราจะยังไม่จับนะ เราต้อง ต้องมีเนื้อเยอะๆหน่อย พาราโนดอน เราก็ต้องมียา ยา ยาคูณสามหรือยาคูณสิบนะ ในการจับสัตว์ ว่ามันจะทำให้เราจับได้ง่ายขึ้น ในตอนนี้เหรอ โอ้โห จับเป็นชั่วโมงถึงจะได้อะ เมื่อเรายังเวลยังน้อยอยู่ อันนี้ผมเล่นโหมดฮาร์ดนะ เบอร์รี่อันนี้เอาทิ้งไป ก็จะเอาแค่เบอร์รี่สีม่วง เก็บหินไว้ด้วย ไทเทเลท็อป ใช่หรือเปล่า ไทเซราท็อปเหรอ เขาเรียกว่าไงมีสามเขา นี่ไง ผมเคยให้อาหารมันไว้ตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนอ๋อ นี่ไง โอเค สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค เบอร์รี่ เตรียมเบอร์รี่ให้มัน โอเค แล้วก็กดใส่เลย นี่ เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นมา เก็บหินไว้ก่อน เผื่อได้ ใช้หนังสติ๊กยิง อันนี้ตัวเฮียนะ เอาไว้ฟาร์มเบอร์รี่ ฟาร์มไม้ ฟาร์ม ของเล็กๆอ่ะ หิวไวจังเว้ย โอเค อันนี้เวลร้อยเก้าสิบ เลือดสามพัน คงนานอะ ถ้าจะเอาตัวเนี้ย แต่เราเอาตัวนั้นดีกว่า ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบ ได้อยู่ นะ ต้นไม้ ต้นไม้ลอยได้เหรอ ต้นไม้ไม่มีราก อื้อหือ บั๊ก บั๊กแดก เกมทุกเกมไม่มีบั๊ก นั่นสิแปลก ต้นไม้ลอยได้ <laughs> โอเค เก็บ หิวยัง น่าจะยัง เอาตัวเอา เอาตัวนี้ โอเค อันนั้นตัวอะไรอะ ตัวนั้นตัวกินเนื้อ ผมยิงตัวนี้มา เมื่อกี้ผมจับเจ้าตัวนี้ไว้ แล้วผมก็ใช้หนังกระติกยิงนะ ตัวกินเนื้อตัวนี้ นี่ เมื่อกี้มันจะมากัดเจ้าตัวนี้ของเรา ผมก็เลยใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่จับสัตว์อะ แล้วก็ใช้หนัง หนังสติ๊กยิงให้มันสลบ นี่กำลังจะได้แล้วนะ เก้าสิบแล้ว อีกนิดเดียว เราก็จะได้สัตว์แล้วครับ โอเค อีกครั้งเดียว ตัวนั้นก็น่าจะได้แล้วนะ เอาตัวกินเนื้อไว้สักตัวนึงเอาไว้ป้องกันตัว ผมยังไม่อยากเจอแรปเตอร์นะ เพราะผม ผมหนี หนีไม่ทันอยู่แล้วอะ แรปเตอร์มันไวมาก ผมยังสู้มันไม่ได้ไง ตัวนี้เวลร้อยสี่สิบ นี่เป็นร้อยแปดสิบหกบาท เป็นร้อยแปดสิบหก เลือดเก้าร้อยหกสิบสอง โอเค พลังโจมตี สามร้อยแปดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ถือว่าเยอะอยู่ เราต้อง ปั๊มเวลให้มันนะ นี่ ตีโดโด ยิ่งเวลเยอะยิ่งดีนะ ให้เลือดมันเยอะๆหน่อย มันจะได้ไม่ตายง่ายๆ ว่างๆก็ต้องพามันไปฟาร์มแล้วอะ ตัวนี้หิวแล้ว โอเค ได้พอดีเลย นี่ เวลสองร้อยห้าสิบสี่ เลือด สองพันเจ็ดร้อย โอ้โห ตัวนี้ยังถึก แต่ตัวนี้มันไม่ตีใครนะ มันไม่ทำร้ายใคร ถึงเราจะสั่งการมันก็เถอะ มันไม่ตีใคร แต่ถ้าเจ้าตัวกินเนื้อหรือว่าเจ้าตัวใหญ่ๆ แบบไอ้พวกสามเขา อย่างเงี้ย มันจะตีนี่ นี่ไงผมใช้ตัวนี้แหละ ล็อกขาแล้วก็สั่งโจมตี ปั๊มเวลหน่อย เดี๋ยวตีช่วยมัน ตาย ตายดิ ตาย เลือดเยอะแล้วเนี่ย เราต้องตีช่วยนะครับ เพราะมันยัง damage มันยังเบาอยู่ ตอนนี้ โอเค ปล่อยมันฟาร์มเนื้อไป อืม โอเค โอ้ ขึ้นวันนิดเดียวเอง ห้า ขึ้นมาห้า จากยี่สิบ ก็ต้องปล่อยให้มันฟาร์มให้มันเต็มถึงจะได้ อันนี้ไข่อะไรอะ ไข่เต่า ไข่ ยัง เราจะยังไม่ยุ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันตามมาเรา เดี๋ยวมันตามเราถึงบ้านเลยนะ โอเค เราพามันกลับบ้านก่อนนะครับ นี่ โจมตี ฟาร์มเวล ตัวนั้นหายไปไหนอะ โอ้โห ช้าจังเลย ตัวเฮียนะครับผม เอาไว้ฟาร์มเบอร์รี่ จะได้เอาไว้ฟาร์ม ส่วนมากผมจะเอาไว้ฟาร์มเบอร์ เบอร์ เบอร์รี่ดำมากกว่า มันก็จะได้พวกเบอร์รี่ทุกอย่าง แล้วก็ เมล็ดพันธุ์พืช แล้วก็ ต้นไม้ แล้วก็ไฟเบอร์ เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไฟ ไฟเบอร์ เออ ได้ ไฟเบอร์ แล้วก็ เศษไม้เล็กๆนะครับ เอาไว้ฟาร์มเจ้าพวกนี้ ส่วนมากผมจะเอาไว้ฟาร์มเบอร์รี่ดำมากกว่า เพราะจะเอาไปทำยาสลบ นี่บ้านผม เพิ่งยังไม่ไปไหนเลย นี่เนื้อสุก เก็บมา เนื้อเน่า เอาไว้ ครับ ยาสลบ ทำไมช้าจังเว้ย เฮ้ย ติดอะไรอ่ะ เออ มาดิ โอเค เราจะปล่อยมันฟาร์มแถวๆนี้แหละ บ้านเราก็ ทำเลดีนะ อยู่ใกล้น้ำด้วย โอเค enable Enduring นะ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ แต่ก็กดติ๊กตัวนี้ไว้อะ ให้เดี๋ยวมันก็จะ เดินฟาร์มของมันเองครับ โอเค แล้วก็ เจ้าตัวนี้มา เรา ไปอยู่หน้าบ้าน เฝ้าหน้าบ้านให้หน่อย เดี๋ยวว่างๆผมก็จะพาเจ้าตัวนี้ไปฟาร์ม คงจะเป็น อี พี หน้านะ ให้มัน ฟาร์มเวล ฟาร์มอะไร จะได้เลือดเยอะๆ จะได้ ถึกๆหน่อย ตายยากๆ เอานี่ เอาเนื้อเก็บไว้ เอาไว้ย่าง ไม้อยู่ไหน เดี๋ยวเก็บ เอาเนื้อไว้เผื่อมันหิว ผมไม่รู้นะว่ามันมันกินเองได้หรือเปล่า แต่เอาไว้ให้มันก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตัวที่เราปล่อยมันฟาร์มไว้ก่อน มันฟาร์มได้อะไรบ้าง นี่ไง มันก็จะฟาร์มของมันเองอัตโนมัติอะ level up แล้ว โอเค เพิ่มเลือดเป็น สามพัน ถือว่าเยอะนะ นี่ไง มันที่ที่ที่มันฟาร์มมา ผมจะเอาเบอร์รี่ ส่วนมากผมจะเอาเบอร์รี่สีม่วงมากกว่า ผมอย่างอื่นผมไม่ชอบ เบอร์รี่สีอื่น เพราะมัน เอาไปจับสัตว์ที่มันกินพืชอ่ะ มันได้น้อยมากเลยนะ ไอ้พวกเบอร์รี่สีพวกสีแดงสีนั้น สี สีม่วงอ่ะ ผมว่ามันขึ้นเยอะสุดแหละ เปอร์เซ็นต์มันขึ้นเยอะสุดอะ ค่าสแตมมิ่งมัน เก็บเอาไว้เก็บ นี่ นี่ครบเอาไว้ทำยาสลบ เบอร์รี่มา คาบทิ้งไว้ ก็ เบอร์รี่ ไม่มีที่เก็บ กล่องมันเต็ม เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้เอาเบอร์รี่มา แล้วก็ มาเก็บตรงนี้ อืมไข่มันเกะกะเอาไปกินเลยดีกว่ามั้ง นี่ เหลือใบหนึ่งนี่ กินให้หมดเลยเออ เนื้อเน่ามา เก็บไว้ เราได้ยี่สิบแปดแล้ว ยาสลบเรา เตียงเรายังไม่ได้คราฟเลย อืมต้องใช้ เยอะอยู่นะ คราฟได้ยังได้แล้ว เผื่อเราตายอย่างเงี้ย เราจะได้ มีที่เกิด สองที่ ครับเตียงเตียงคือจุดเกิดของเรานะถ้าเราตาย นี่วางตรงนี้เลย นี่ บ้านเราก็ยังเป็นบ้านกากๆอยู่ ผม คิดว่าผมจะสร้าง ไปเรื่อยๆนะบ้านบ้านผมจะทำผมอยากได้เป็นหินมากกว่า เพราะ ไอ เศษไม้อันเนี้ยฟางเรียกเรียกว่าฟางเหรอ เออมันไม่ทนอ่ะ โดนไดโนเสาร์ถล่มทีก็ พังแล้ว อันนี้สี ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเอาเนื้อไป ย่าง อืม ไม่มีไม้ว่ะ โอเคของของขวัญเราได้ ตะเกียงเขาเรียกว่าตะเกียงหรือเปล่า ที่เป็นเป็นไม้ เหมือนโคมไฟนั่นแหละ เดี๋ยวหาไม้ก่อน ขวานมา สาม โอเคแค่นี้ก็พอแล้วน่าน่าจะพอแล้ว เจ้าตัวนั้นเราหายไปไหนเนี่ย โอเค นี่สว่างแล้ว อีกตัวเราหายไปไหน มันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ อือหือ เข้ามาสลึกเชียว หรือมันมืดก็ไม่รู้ นี่มันฟาร์มได้เยอะแล้วเห็นไหม เก็บมา นี่ โอเค ก็วิ่งเอาไปเก็บ ฝนตกด้วยนะเนี่ย สวยนะ แต่ภาพผมก็ยังว่ามันภาพมันแตกๆอยู่นะ ผมใช้ iPhone หก S Plus เล่นนะ แต่ภาพมันก็ยังกากๆอยู่ อืม งั้น โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ